สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ大家好，这里是 TNN24 和新华社共同推出的放眼中国。เริ่มต้น Eyes on China News ในวันนี้นะคะนิดมีเรื่องของการท่องเที่ยวมาฝากกันค่ะ ที่ไม่นานมานี้นะคะสำนักสถิติของประเทศออสเตรเลียได้ออกมาเผยว่า นักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ นิยมเข้าไปเที่ยวในออสเตรเลียเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาที่ประเทศออสเตรเลีย มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเยือนเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งนับเป็นการสร้างสถิติใหม่ของจำนวนนักท่องเที่ยวในประเทศ นักท่องเที่ยวจำนวนกว่า 8 แสนล้านคนที่เดินทางไปยังออสเตรเลีย และจำนวนนักท่องเที่ยวก็ได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ล้านคนในปีที่ผ่านมา ซึ่งตัวเลขที่เพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ได้ทำให้เอเชีย กลายเป็นตลาดการท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของออสเตรเลียค่ะ ซึ่งนอกจากจะส่งผลดีต่อด้านการท่องเที่ยวแล้วนะคะ อุตสาหกรรมด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็จะได้รับผลดีตามไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวชาวจีนเรียกได้ว่ามีอิทธิพลกับประเทศต่างๆ ทั่วโลกเลยนะคะ และประเทศไทยของเราค่ะ ก็ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่นักท่องเที่ยวชาวจีนนั้นนิยมเข้ามาเที่ยวกันอีกด้วยค่ะ และในปัจจุบันนะคะ เราคงจะปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่าการทำศัลยกรรมนั้นได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาก และไม่นานมานี้นะคะ ในจีนเขาก็ได้มีการจัดการประกวดที่มีชื่อว่า Miss Plastic Surgery ขึ้นด้วยค่ะ ไม่นานมานี้นะคะ จีนได้จัดการประกวด Miss Plastic Surgery ขึ้นที่เมืองเทียนจิน โดยมีสาวสวยที่ผ่านการศัลยกรรมเข้าร่วมกว่า 3,000 คนเลยล่ะค่ะ ซึ่งการประกวดในครั้งนี้นะคะ ยังได้คนดังในโลกอินเทอร์เน็ต อย่างวาเลเรีย ลุกยาโนวาผู้ที่มีฉายาว่ามนุษย์บาร์บี้นะคะ มาเป็นหนึ่งในกรรมการตัดสิน มอบมงกุฎให้กับหญิงสาวผู้ชนะอีกด้วย การประกวดในครั้งนี้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยนะคะ ว่าเป็นการส่งเสริมผู้คนให้ไปทำศัลยกรรมพลาสติกกันเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้สูญเสียเอกลักษณ์ความเป็นตัวเองไปค่ะ ในขณะเดียวกันกลุ่มผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมเองก็บอกว่า การทำศัลยกรรมทำให้พวกเธอมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น พวกเธอนะคะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะรับความช่วยเหลือให้ดูดีขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้นะคะสาวจีนก็ได้นิยมทำศัลยกรรมกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนนะคะ และในปัจจุบันนะคะ จีนได้เข้าไปช่วยแอฟริกาพัฒนาในหลากหลายด้านด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือเรื่องของการคมนาคมค่ะ วันนี้นะคะนี้มีเรื่องราวของรถไฟสายแอฟริกาตะวันออกมาฝากกันด้วยค่ะ เส้นทางรถไฟสายใหม่ในแอฟริกาตะวันออกนะคะ เป็นความร่วมมือของจีนกับเคนยา โดยในเบื้องต้นจะเริ่มต้นจากเมืองท่ามอมบาซา ไปยังกรุงไนโรบี ก่อนที่จะขยายไปยังประเทศอื่น ๆ โครงการก่อสร้างรถไฟนี้นะคะ มีระยะทาง 610 กิโลเมตร เริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2557 โดยใช้งบประมาณ 3,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 125,400 ล้านบาทค่ะ โดยมีบริษัทลูกของบริษัท China Communication Construction เป็นผู้รับเหมารายใหญ่นั่นเอง เส้นทางสายแรกระหว่างเมืองมอมบาซาไปสู่กรุงไนโรบีนะคะ มีกำหนดจะแล้วเสร็จภายในต้นปี 2561 ก่อนจะขยายเส้นทางต่อไปสู่อูกันดา รวันดา และซูดานใต้ในอนาคตค่ะ โครงการรถไฟที่กำลังสร้างอยู่ในขณะนี้นะคะ จะเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างจีนและแอฟริกาได้ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับนีนิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกตค่ะ 每周一到周五同一时间进行收看 TNN24 和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ